สวัสดีครับทุกคน มาดอยจิกจ้องฆ้องคำรอบนี้นะครับ เสียความรู้สึกอย่างแรง <laughs> เสียความรู้สึกอย่างแรงนะครับ รอบนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ <coughs> แต่ก็ไม่เคารพป่านะ ไม่เคารพสถานที่นะครับ ที่เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นพุทธอุทยานนะ <sighs> คำว่าพุทธอุทยานเนี่ย ชาวบ้านเขาจะให้ความสำคัญนะครับ ที่ภาคเหนือเนี่ย ทุกดอยนะครับ ชาวบ้านเนี่ยเขาจะต้อง ขึ้นไปสักการะพระธาตุนะครับ หรือว่า แสดงความเคารพต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกปีนะครับ เขาจะต้องมีเทศกาลขึ้นดอยไหว้พระธาตุนะครับ <coughs> หมู่บ้านใครก็หมู่บ้านมันเนาะ เพราะฉะนั้นคำว่าพุทธอุทยานเนี่ย <laughs> ก็มีพระพุทธรูปเนาะ มี วิหารนะครับ อยู่ด้านบนนะ ชาวบ้านเขาขึ้นมาสักการะกันทุกปีนะครับ พอเปิดให้นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ ปรากฏว่าทริปนี้มา นักท่องเที่ยวนะครับ นั่งเล่นไพ่กันโจ่งครึ่มเลยเนาะ เล่นไพ่ไม่พอแหกปากเสียงดังด้วยนะครับ ก็สมควรที่จะปิดไปสักพักหนึ่งเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลงไป recommend นะครับ กับพุทธอุทยานว่าบางทีต้องคัดกรองนักท่องเที่ยวนิดนึงเนาะ บางกลุ่มก็มานั่งคุยนะครับ คุยเรื่องกีเรื่องเค ลั่นสนั่นไปหมดเนาะ พูดไม่อายกันเลยทีเดียว ไม่มีสามัญสำนึกนะครับ พวกนี้ ขออนุญาตนะครับ ไม่มีสามัญสำนึก ไม่ดูสถานที่เลยเนาะ เมื่อกี้เดินผ่านมาก็เก็บซองมาม่าได้1ห่อ ไม่รู้ใครกินแล้วก็โยนนะครับ <coughs> จะอัดทำไมตอนเดิน <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นสายนะครับที่ท่องเที่ยวนะครับ ในลักษณะแหล่งธรรมชาตินะ ส่วนใหญ่เราก็จะรู้อยู่แล้ว เราจะไม่ กระทำการสิ่งใดที่มัน <laughs> รบกวนชาวบ้านนะครับ รบกวนป่ารบกวนธรรมชาติมากมายนักนะครับ เช่นทิ้งขยะ <laughs> มาพุทธสถานเล่นไพ่อย่างเงี้ยนะครับ <laughs> มันก็ไม่ให้ความเคารพสถานที่เนาะ หรือมันยังไปแหกปากคุยเรื่อง เพศสภาพ นะครับ ผมเสียความรู้สึกมากคลิปนี้ <laughs> เพราะว่าสาเหตุที่ขึ้นมาคือ คราวที่แล้วผมมาใช้เทียนที่วิหารไปใช่ไหม แล้วผมบอกว่า เดี๋ยวผมจะมา ถวายคืนนะครับ เพราะนั้น <laughs> เสียเซลล์ จริงๆนะถ้าเขาจะเปิดเพลงฟังนั่งคุยกันอะไรมันก็ ผมว่ามันก็ยังเฉยๆนะ แล้วก็แซวไปเรื่อยนะครับ ปากเปรี้ยวแซวไปเรื่อยคนนั้นคนนี้ ไม่กลัวส้นตีนก็ยังเข้าไปยัดในปากเลย <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะฮะผมทำนู่นทำนี่คอยแซวนะ มันดูไม่น่ารักนะครับมันดูเป็นมารยาทที่ ก็ดูมีการมีงานทำดีๆเนาะ ดูแล้วจากสายอาชีพที่เขาคุยกันนะครับ <laughs> แต่ปากหมาอย่างงี้ก็ไม่น่ารัก <laughs> คือมันไม่ควรไงจริงทุกคน จะทักจะทายจะคุยกันก็สอบถามกันดีๆใช่ไหมครับ สวัสดีพี่มาคนเดียวเหรอครับเหรอคะอะไรก็ว่ากันไปนะ ไม่ใช่คอยแซว ดูไม่น่ารัก <laughs> อันนี้ไม่ได้โกรธนะแต่พูดในมุมของแบบ ถ้าไม่ใช่เราล่ะถ้าไม่ใช่เราที่ไม่ถือไม่สาใครอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นที่เขา ไม่พอใจแล้วเขามีอาวุธ <laughs> หรือยังไง นะครับ ทำอะไรไม่คิดนะครับ เสียเซลล์มาก จิกจ้องฆ้องคำบอกเลยนะครับ ถ้ายังมีนักท่องเที่ยวขึ้นมา แบบนี้นะ อีกหน่อยสถานที่มันก็ ไม่เหลือนะครับ <laughs> ไม่เหลือความ งดงามนะครับทางธรรมชาติหรือว่าอะไรใดๆทิ้งไว้ให้คนอื่นนะครับ เป็นแบบนี้ทุกที่นะ ไปมาหลายที่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านนะครับชาวบ้านเขาจะจัดการแล้วเราว่า จะจัดสรรยังไง <laughs> นะครับ ถ้ายังปล่อยอยู่แบบนี้นะ เละ